สิ่งหนึ่งคืออยากจะขอพูดไม่ต้องถามเลยนะคะ ดิฉันยังไม่ได้จะแต่งงาน ดิฉันยังไม่ได้จะแต่งงานกันนะคะ ดิฉันขอพูดก่อนนะคะ เดินไปไหนมาไหนเนี่ยนะคะ ทุกคนก็จะแบบว่าจะแต่งงานแล้วใช่ไหมจะแต่งงานแล้วใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยต้องบอกว่าเราคุยกันแผนอนาคตกันหรือแบบหาจุด ข้างหน้าร่วมกันอย่างเงี้ยมันมีการคุยกันแหละ <laughs> ก็ดูแลดีอยู่ค่ะ ดูแลดีมาก <laughs> อะ สม่ำเสมอค่ะ สม่ำเสมอมากเลยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่านี่แหละเป็นสิ่งที่เราตามหา เราต้องการความสม่ำเสมอ เป็นความน่ารักของเขาค่ะ ก็เป็นความเสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็สิ่งหนึ่งคืออยากจะขอพูดไม่ต้องถามเลยนะคะ ดิฉันยังไม่ได้จะแต่งงานกันนะคะ ดิฉันขอพูดก่อนนะคะ เพราะว่า เดินไปไหนมาไหนเนี่ยนะคะ ทุกคนก็จะแบบว่าจะแต่งงานแล้วใช่ไหมอะไรแบบเนี้ย ยังไม่ได้แต่งนะคะ แต่ว่าพอถูกถามเนี่ย แล้วพอมันไปถูกการพาดประเด็น 3 4 5 6 7 8ที่อะไรเงี้ย มันกลายเป็นว่าเราจะแต่งงานกันแล้ว เรายังไม่แต่งงานกันนะคะ ดิฉันขอพูดตรงนี้นะคะ <laughs> ค่ะ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็น แบบเป็นความที่เราอาจจะมีการพูดถึง เราอาจจะไม่เคยพูดถึงความรักเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการพูดถึงความรักหรือการพูดถึงคนที่เราคบหาดูใจ ยังไม่ได้หมายความว่าเราจะแต่งงานกันนะคะ คือมันกลัวจะเป็นความเข้าใจผิด เพราะว่าเดี๋ยวไปว่าเอ๊ะสองครอบครัวแบบอ้าวยังไงจะไปแต่งงานเขาจะตกใจกันได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังต้องบอกว่าเราคุยกันแผนอนาคตกันหรือแบบหาจุด ข้างหน้าร่วมกันอย่างเงี้ยมันมีการคุยกันแหละ เพราะว่าด้วยวัยด้วยอะไรมันก็ต้องคุยอะเนาะแต่ว่ายังไม่ได้จะแต่งค่ะ <laughs> ยังไม่ได้มีกำหนดว่าโอ้จะเดือนหน้าไม่ใช่นะคะ <laughs> ปีหน้าก็ยังค่ะยังคือไปเรื่อยๆก่อนละกันทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้มีอะไรแน่นอนหรอกแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรชัดเจน ยังไม่ได้จะยื่นการ์ดละกัน ใช้คำนี้ละกันนะคะ แค่จะยื่นการ์ดขอยื่นซองผ้าป่าก่อนนะคะ คืออย่าเพิ่งคิดว่าจะยื่นการ์ดแต่งงานยังไม่มีนะคะ <laughs> ได้เลย
ล่าสุดเขาถ่ายรูปให้ฝีมือการถ่ายรูปของเขาคือใช้ได้หรือใช้ไม่ได้พี่เชียร์
ฝีมือการถ่ายรูปของเขาใช่ไหมคะ ตามที่เห็นเลยค่ะ คุณคิดว่าใช้ได้ไหมคะ รูปหนึ่งก็หันอย่างนี้ อีกรูปหนึ่งก็ <laughs> อย่าหลับตา ก็ใช้ไม่ได้เลยล่ะค่ะ คือตลกมากเลยอ่ะ คือพอเราไปได้มุมว่า อุ๊ย ถ่ายบนบันไดเลื่อนให้หน่อย มันไม่มีคนแล้ว อุ๊ย เผื่อจะได้ดูขายาวๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ พอถ่ายปุ๊บ เอาละ กว่าจะนับ1 2 3เนี่ย ก็คือจะสุดบันไดเลื่อนละ มันก็ต้องรีบ กลายเป็นว่าพอเขารีบ เหมือนมือกดไม่ซิงกับที่ปากพูดอะ1 2 3เราไม่เท่ากันนะคะ มันก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะคะ หลับตากับแบบผมเป็นอย่างเงี้ยค่ะ <laughs>
มือไม่ได้เลย หรือว่าจริงๆแล้วเขาฝีมือดีอยู่
ช่างภาพ ดิฉันว่าฝีมือก็ไม่ได้ <laughs> แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นให้อภัยได้เสมอค่ะ
ไม่ได้ด้วย เพราะว่าเขาตามติดเราไปทุกที่เนาะ
<laughs> ใช่ก็คือเขาก็ดูแลเราทุกอย่างแหละค่ะก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะ
เรียกว่าเป็นช่างภาพส่วนตัวที่ต้องฝึก skill เยอะ
ก็ถ้า ไม่จำเป็นก็จะไม่ให้ช่างภาพคนนี้ละกันนะคะ <laughs>
เพราะว่าใช้งานไม่ได้
เพราะว่าใช้งานแล้วได้มุมมองที่แตกต่างเกินไปค่ะ
พี่เชียร์อีกนิดนึงแล้วส่วนใหญ่ใครเป็นคนถ่ายรูปให้ในไอจี
<laughs> ได้ค่ะ อ๋อเอาจริงๆแล้วอ่ะเราถ่ายรูปกันน้อยมากแล้วก็ถ่ายรูปให้กันและกันน้อยมากเพราะว่าไม่ได้เป็นคนมักในการถ่ายรูปกันทั้งคู่ค่ะคือเป็นคนที่แบบว่าถ้าจะถ่ายรูปก็ถ่ายแค่ของกินอะไรอย่างเงี้ยน้อยมากที่จะถ่ายด้วยกันหรือแบบถ่ายให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าไปเดทกันบ่อยเพราะว่าเราเก็บเป็น moment ส่วนตัว
ก็เหมือนเราพยายามใช้ชีวิตเป็นปกติอะเนาะมีเวลาก็ทานข้าวด้วยกันหรือใช้เวลาร่วมกันอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าก็อาจจะแบบไม่ใช่สายแบบว่าเก็บคอนเทนต์เก่งอะแล้วก็จะแบบไม่ใช่สายแบบว่าต้องถ่ายตรงนี้มาลงอันนี้ทุกที่อะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่เลยค่ะ